มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คณะรัฐมนตรีออกมาตรการลดค่าครองชีพ 3 เดือนนะคะ ลดก๊าซหุงต้ม ช่วยเหลือค่าน้ำมันด้วยค่ะ จากความเดือดร้อนของประชาชนที่เจอผลกระทบจากปัญหาราคาน้ำมันแพง จนทำให้ประชาชน ภาคขนส่ง ภาคบริการต้องแบกรับต้นทุนใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวัน ล่าสุดทางครม.โดยรัฐมนตรีเห็นชอบวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ออกมาตรการค่าครองชีพรอบใหม่ 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2565 เพื่อช่วยพี่น้องประชาชนจากผลกระทบดังกล่าวค่ะ โดยมาตรการค่าครองชีพรอบใหม่นะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีดังนี้ค่ะ ให้ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ 100 บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอย ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และการเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 100 บาทต่อเดือน รวมถึงให้ความช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมขนส่งทางบกนะคะ โดยช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 250 บาทต่อเดือน ขณะที่มาตรการอื่นๆประกอบไปด้วยตรึงราคาปลีกก๊าซ NGV 15.59 บาทต่อกิโลกรัม และให้สิทธิผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกัน สามารถซื้อก๊าซได้ในราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กันยายน 2565 โดยกำหนดรอบการขายปลีก LPG อยู่ที่ 408 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมค่ะ รวมถึงการขอความร่วมมือผู้ค้าน้ำมันคงค่าการตลาดอยู่ที่ 1 บาท 40 สตางค์ต่อลิตรนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือโรงกลั่นน้ำมันในการขอให้นำส่งกำไร ส่วนต่างที่เกิดจากการกลั่นน้ำมัน ทั้งน้ำมันดีเซล แล้วก็น้ำมันเบนซิน และมาตรการภาษี สนับสนุนการท่องเที่ยวเอกชนนำค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวอบรมสัมมนาจัดงาน ในเมืองหลักหักภาษีได้ 1.5 เท่า เมืองรองหักภาษีได้ 2 เท่า ตั้งแต่ 15 กรกฎาคม ถึง 31 ธันวาคม 2565 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ